สวัสดีครับ สวัสดีนานานะครับผมมื้อนี้พ่อลูกสองมันดอนนะครับพาพี่น้องนะครับพานานามา จอบยิงปลาไก่นะครับ ผมเป็นหมายคลองปักบุงนะครับ ปลาปลาไก่ก็น่าจะ ขึ้นดีนะครับ เพราะว่าน้องชาย อ่าบอกพ่อลูกสองมาก็เลยมานะครับ ผมน้องชายก็มานำนะครับมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีแต้มบ่นะครับ ผม ยืนบ่ทันโดนนะครับ ผมก็ขึ้นใส่เลยนะครับ ผมตัวแรกนะครับ ผม
โอ้ยแต่งครับเนี่ย บ่โดนครับ
ไปลง
นี่แหล้ว
ปานปลาคอ
อยากพ่ออยาก
Wow.
อยากดีแล้ว เป็นไดเนาะ
โอ้
บ้า <laughs> ขาดเด็กจังเด็ก
ร้านก็ตัวว่าหน่อยนึง
ป้าด
แต่มันขึ้นสาขาไปเบื่อไปเฮ้ยยิ่งมาขึ้นขึ้นสา
เอาไหมเอาไหม ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าสะเฝ้าลั่นไว้ไหลมือนี่ อืมน่าโดนเถอะวะ เบิ่งเลยบ่ได้เบิ่งซุ้มนี่ซ้ำ น่าโดนเถอะวะเนาะ แม่นปะ คือไฟขึ้นจังซั่น บ่แม่นสิคืออยู่บ่ ดึงบ่ดึงเสือกบ่ ตื่นเสือกบ่ สูงโพดบ่ห่านี่ เทื่อนี่ โอ้ยบ่ได้อีก เอา
พ่อลูกสองก็ได้สับไปหลายดอกแล้วนะครับผมแต่ว่ายังบ่โดนเลยนะครับผม
โดนบ่ กดแล้ว กดแล้วใช่ถึงบ่ ว่าถึงอีก
ไม่เลยครับ ลากมาก
ว้าไฟแตกบึ้มรถนะ ได้แค่สุยนี่บ่
แม่ไม่รู้จะบอกไม่ละ
อยู่นี่นะ
แม่
โอ้ยแต่บ่มันขึ้นซ่าดอกนะ ตัวนึงอยู่นี่ อืมไฟหุ่มรถนะ แดกลงไป
ไก่ครับ
อืมว่ามัน
ตอบไหม
มันอยู่เทิงมือดิมึง
เออไม่ต้อง
ขึ้นมาแม่ได้เวลาแล้วดิ อะไรจอดใส่เลยตัวนี้ ตัวละบ่ น้องโดดแล้วครับ กล้องบ่ ไปเบิ่งน้ำน้องครับ ตัวนี้ได้เวลาแล้วบ่ขึ้น เห็นตัวบ่ โอ้ยได้แล้ว
ใหญ่
ได้แล้ว
เอ้า
อย่างที่นำขุ่นๆนี่
ขึ้นให้ขันขาด
เป่าตัวนั้นครบนาทีเดียวยังหมดทันดี
โอ้โห แดงเลย
ใหม่เลย
บาดนี้
จังวะล่ะ มาจอดปั๊บเดี๋ยวยิงนี่ไหม
โอ้ขึ้นอยู่
เต็มวะ การ
ย่ำเลยว่าทะลุเสือเลยครับ
โอ้ ได้การ
เอาจนได้
แน่นอนแน่นอน โอ้ยเดี๋ยวไม่ เบ้ย
ถึงสามโลมัน
วางนี่เลย
ว่าทะลุว่าหอยกัดกัน ว่าทะลุจะเถื่อเลยสองสิบ
สำเร็จแล้วพี่น้องมื้อนี้ น้องเขายิงดอกแต่ว่าผมนั่นบ่ทันดีได้อยู่
ไปยิ่งมากกะทีครับ
สิพยายามให้ได้ละมื้อนี้อยู่บ่ได้ดอก เอ้าใช่ละอยู่นี่ โอ้หมันแล้ว
แม่ที่สุดครับ ดอกสี่จุดห้า
สี่จุดหนึ่ง เปลี่ยนใหม่บ้างหั่น ถ้าปลาบัดนี้
อ่า ถึงจะจ่ายนี่หมด ถึงว่าเขาสิกิน
ได้การได้การ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยว อีกแล้วพี่น้องนะครับ ฝีมือน้องนะครับผม อัดเข้าไป สองดอกนะครับน้องถือผู้เดียวนะครับ ใส่ไงเติบนะครับผมประมาณสามได้บ่
โลกวายครับ
พอลูกสางสั้นให้แล้วนะครับแต่ว่านี่แนวได้นะครับ <laughs> ได้ขยะ บ่ถือมัดปลาครับ โอ้คลิปนี้มันมันครับคลิปนี้สุดยอดครับ โอ้ สูบไปถึงมันบ่ครับ สูบขึ้นไปถึงมันบ่ครับ สูบปลาขึ้นไปเออสูบน้ำขึ้นไปถึงมัน แล้ว โอ้โห ถึกแล้วครับ น้องซ้ำให้นะครับผม แบตเบิด
ให้ผมตัดงาใหม่
มาแล้วมาแล้วโอ้
ใส่สี่หาโล
ใส่สวยครับโอ้
สี่โลกว่าหาโลเลย
ปาดฟุกเบ้ยมือนี้ <laughs> แบตกับเบิดนะครับพี่น้องแบตโทรศัพท์เบิด พอลูกสองก็เลยบ่ได้ไทยนะครับ
มันนะครับมันแล้ว
โอ้น้องเพิ่นก็ได้สองนะครับผม พอลูกสองก็ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ
ขึ้นมาแนวใดเนาะคือไหล
<laughs> ไหลมานิ่มๆเลยไหลลอยเอียงข้าง
เอาคุณคุณว่า
ไป อ๋อ บ่เคยได้จักเทื่อพี่น้อง โอ้เสียดายบ่มีช็อตนะครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง น้องก็ได้สองตัวนะครับผมพอลูกสองกับห้องก็ได้ตัวเดียวนี่นะครับ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าครับ มันแล้วครับมื้อนี้ นี่นะครับ เป็นตัวแรกนะครับที่เคยยิงได้นะครับผมปลาไก่ประมาณใส่ สามโลกว่าเกือบสี่สี่นี่นะครับพี่น้องว่าได้ตาสั่งมาสั่งให้เบิ่งนะครับ มากับน้องไซนะครับผมสุดยอดครับ เวลากลับแล้วนะครับผม ลูกสอง มีธุระนะครับผมสิกลับไปรับลูกนะครับผมมาแต่โรงเรียนนะครับผม เดี๋ยวไปสั่งอยู่บ้านนะครับผม ไปสั่งอยู่บ้านก็จังนะครับ เบิ่งว่าปลาตัวนี้สิจักกิโลนะครับผมที่ตัวพ่อลูกสองได้นะครับผมกับอีกตัวหนึ่งที่น้องเอาให้นะครับผม ครับผมพี่น้องฮอดบ้านแล้วนะครับผม ก็มาเบิ่งกันเลยนะครับผมว่า ปลาไก่นะครับผมที่ ตัวละ จักกิโลนะครับพี่น้องนี่นะครับ เสร็จสั่งนะครับอันนี้ตัวหน่อยนะครับ ตัวหน่อยที่ น้องไซเอาให้นะครับผม นี่นะครับ ล็อกแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ปลาตัวนี้นะครับหนึ่งกิโล หกขีดนะครับผม โอ้นี่เป็นเอ่อตัวของหนองไส้นะครับเอาให้นะครับพี่น้อง นี่ครับที่ไปทำกันมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวของพ่อลูกสองนะครับผม ตัวของพ่อลูกสองยิงนะครับผมว่าสิได้ จักโลนะครับพี่น้อง เป็นตัวแรกซ้ำนะครับผม บ่เคยยิงได้จักเทื่อนะครับพี่น้อง โอ้ นี่นะครับสามกิโล ห้าขีดนะครับผมเกือบหกนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ใส่ไงเลยนะครับผมตัวแรกกะ เอาไปสามโลเลยนะครับผมตัวแรกในชีวิต นี่นะครับ สามกิโลนะครับผม สามกิโล ห้าขีด สำหรับปลาตองไก่นะครับเป็นปลาตองไก่เอ่อ เอ่อของปากบุงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตองไก่ของปากบุงนะครับ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกลูกสองมันดอนนี้ด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม สิไปยิงปลาตองไก่สู้พี่น้องเมืองอีกนะครับผม เอ่อคลิปนี้บ่ได้บ่ได้ช็อตนะครับผมเพราะว่าแบตกล้องหมดนะครับพี่น้อง นะครับพอลูกสองไปตั้งหกโมงนะครับผมก็เลย ก็เปิดตลอดเวลานะครับผมบ่ฮู้ว่าปลาสิขึ้นยามใดนะครับผมแบตก็เลยเบิดนะครับ นะครับก็เลยบ่ได้ช็อตให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิเอา power bank ไปนำนะครับพี่น้องงวดหน้านะครับผม จังสิชาร์จไปนำนะครับผมพี่น้องจังสิได้เห็นช็อตนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ